ไอ้ โอ้โหสีมาจากไหนวะเนี่ยเลอะหมดเลยบ้าเฮ้ย
เฮ้ย ลิปสติก ไม่ใช่ของเราด้วยอ่ะ เฮ้ย ซองถุงยาง ใช่แล้วด้วย ไอ้แบแกนอกใจฉันจริงๆด้วยถึงว่าล่ะกลับบ้านเช้าทุกวันเลย เฮ้ย ทำไมมันมาเร็วจังวะ
เสียเวลาจริงๆเลย ไปดีกว่า
เจ็บใจจริงๆเลยอ่ะ ยังไม่รู้เลยว่ายายเมียน้อยนั่นมันคือใคร วันนี้แหละฉันต้องรู้ให้ได้ว่านางผู้หญิงคนนั้นมันเป็นใคร โอ้ย
บิว นี่คุณทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ฉันเห็นว่ารถคุณเนี่ยฝุ่นมันเยอะค่ะ ฉันก็เลยเช็ดให้คุณก่อนไปทำงาน
อ๋อแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอารถไปนะครับผมเรียกแกร็บ คือช่วงนี้รถผมมันมีปัญหาครับเดี๋ยวไว้วันหยุดเนี่ยค่อยเอาไปเช็คที่ศูนย์งั้นผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ โอ๊ย อะไรวะเนี่ย จะติดกล้องได้อยู่แล้วเชียว มาถึงขนาดนี้ละ ฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก พี่ขับช้าๆ เดี๋ยวมันรู้ตัว โอ๊ย จอดตรงนี้แหละพี่จอดตรงนี้ โอ๊ย
โอ้ระวังครับ
โอ๊ย นี่พี่ ไม่ต้องทอนนะ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ทีมงานนี่ ต้องแอบนัดชูมาแน่ๆเลยอะ
อะไรนะครับ ยกเลิกการเซ็นสัญญาก่อนเหรอครับนี่ผมมาตามนัดแล้วนะครับเนี่ย ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอาไว้เซ็นวันหลังก็ได้ครับ ครับ
นัดเซ็นสัญญางั้นเหรอ นี่นึกว่าจะจับได้คาหนังคาเขาซะอีก
นี่บิว
อุ้ย
แกมาทำอะไรแถวนี้อ่ะ
แบมนี่แกมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ
ก็ที่ทำงานฉันอยู่แถวนี้ไง แกลืมไปแล้วเหรอ
ฉันลืมสนิทไปเลยอ่ะแกพอดีมัวแต่จับผิดผัว
ฮะ จับผิดผัว เรื่องอะไรอ่ะ เอางี้ฉันพักเบรกพอดี งั้นเราไปหาร้านนั่งคุยกันไหม ไหนยายบิว เล่ามาสิ แกกำลังจับผิดผัวเรื่องอะไร
คือ ฉันไม่รู้ว่าฉันควรเล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังหรือเปล่าอ่ะ เพราะว่าฉันยังไม่มีหลักฐานเลยอ่ะ
เล่ามาเถอะน่า ฉันเพื่อนแกนะบิว แกเล่าให้ฉันฟังได้ทุกเรื่องแหละ
คือเบเขา เฮ้ย ลิปสติก ไม่ใช่ของเราด้วยอ่ะ
เอ้า หยุดทำไมอ่ะ พูดต่อสิบิว
แบม แก ซื้อลิปสติกแท่งนี้มาจากไหนหรอ สีสวยดีจังเลยอ่ะ
ฉันสั่งออนไลน์มาแก สีเนี้ยหายากด้วยนะที่ไทยอ่ะ ไม่มีขายเลย แต่เสียดายอ่ะ ฉันทำหายไปแท่งหนึ่ง แต่โชคยังดีนะที่ฉันสั่งมาสองแท่ง แกอยากได้เหรอบิว ฉันสั่งให้เอาไหม แต่ต้องรอนานหน่อยนะ เพราะว่าส่งมาจากต่างประเทศอ่ะ
ไม่เป็นไรอะแก พอดีว่าฉันไม่ชอบใช้ของซ้ำกับคนอื่น โดยเฉพาะกับเพื่อนสนิทของตัวเองอะ
จ้ะ
แบม แกช่วยไปส่งฉันที่บ้านหน่อยดิ ฉันไม่ได้เอารถมา
ได้สิ งั้นเราไปกันเลยไหมฉันมีธุระต่อด้วย
อืม
ขึ้นมาเร็วค่ะที่รัก
แบม นี่คุณหายไปไหนมา ผมรอคุณตั้งนานรู้ไหม
ฉันก็ไปส่งยายบิวมานะสิ นี่โชคดีนะที่ฉันเห็นมันก่อน ไม่งั้นเราสองคนนะโดนจับได้แน่ๆ ขอบคุณนะคะ ที่มาส่งฉันถึงบ้าน
ไม่เป็นไรครับ ไว้ว่างๆเนี่ยเดี๋ยวเรานัดเจอกันอีกนะครับ
นัดเจอกันบ่อยๆเนี่ย ระวังยายบิวจะจับได้นะคะ
แบม พี่บอกแล้วใช่ไหมเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยไปพูดถึงชื่อมัน
ก็ได้ค่ะ งั้นฉันเข้าบ้านก่อนนะคะ
ครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับที่รัก
เฮ้ยยายบิวนี่หว่า ฮัลโหล เบคะ ยายบิวมันแอบตามคุณมาค่ะ
อะไรนะครับ ยกเลิกการเซ็นสัญญาก่อนเลยครับ นี่ผมมาตามนัดแล้วนะครับเนี่ย ได้ครับงั้นเดี๋ยวเอาไว้เซ็นวันหลังก็ได้ครับ ครับ แบบ ขอบคุณมากนะที่คุณถ่วงเวลาให้ผมอ่ะคุณนี่มันน่ารักจริงๆนะ
ตอนเนี้ยฉันจัดการเรื่องยายบิวได้ละ งั้นเราไปไหนกันดีคะ
อ่าจะให้ไปไหนได้ล่ะก็นอกจากโรงแรมที่เดิมของเราไง ไป ไปกันครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
บิว
จับได้คาหนังคาเขาสักทีนะ
บิวนี่ คุณมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ
ฉันก็ตามมาจาก booking ของคุณไงที่มันเด้งมาในอีเมลอะ
นี่ยายบิว มันไม่ใช่อย่างที่แกเข้าใจนะ คือพวกเราสองคนอะมาคุยงานกันเฉย
มาคุยงานงั้นเหรอแล้วนี่อะไร
ตอนเนี้ยฉันจัดการเรื่องยายบิวได้ละ งั้น เราไปไหนกันดีคะ
อ่าจะให้ไปไหนได้ล่ะก็นอกจากโรงแรมที่เดิมของเราไง ไปกันครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ๆ นี่แกมีคลิปของพวกเราในรถได้ไงอะ
ฉันก็ต้องขอบคุณลิปสติกรุ่นหายากของแกเลยนะที่ทำให้ฉันเนี่ยสงสัยอะไรบางอย่างฉันก็เลยติดกล้องไว้ในรถของแกไง แล้วสิ่งที่ฉันสงสัยอ่ะมันก็ไม่ผิดจริงๆด้วย
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ โทษทีนะแก คุยนานไปหน่อย งั้นเราไปกันเลยไหม
อืม
บิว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 คือคุณฟังผมอธิบายก่อนนะครับ
คุณไม่ต้องอธิบายทั้งนั้น ต่อจากเนี้ย พวกแกสองคนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับฉันอีก ไม่ว่าจะในฐานะสามี หรือว่าฐานะเพื่อน อ๋อแล้วพวกแกสองคนก็เตรียมตัวไว้ให้ดีนะ ฉันจะฟ้องพวกแกโทษฐานที่กล้าหักหลังฉันอะ
ไม่นะยายบิว แกอย่าฟ้องฉันเลยนะ ถือว่าเห็นแก่ความเป็นเพื่อนของเราตั้งหลายปีนะยายบิวฉันขอร้องอ่ะ
ความเชื่อใจอะ มันใช้เวลาหลายปีกว่าจะสร้างมันมาได้ แต่ว่ามันใช้เวลาแค่วินาทีเดียว ที่จะทำลายมันลง และพวกแกสองคนก็ได้ทำลายมันไปแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะ พวกแกก็เตรียมรับผลกรรมของตัวเองก็แล้วกัน
บิวบิวบิวไม่นะบิวบิวไม่นะบิวบิวบิวคุณกลับมาก่อนสิผมขอโทษบิวคุณจะทิ้งผมไปไม่ได้นะบิว
เบเราจะทำไงดีอะคะ
บิว โอ้ย โอ้ย